สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากัน อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะ มาดูกันที่การจัดโครงการอบรมนะคะ ฝึกทักษะการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม การผลิตเครื่องมือตัดต้นน้ำอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืน ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายกันเลยค่ะ โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ ได้มีการจัดโครงการฝึกทักษะการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการผลิตเครื่องมือตัดต้นน้ำอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืนนะคะ ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้ได้มีความรู้นะคะ ที่มีความทันสมัยมากขึ้น เพราะว่าทุกวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆนะคะ ก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นในทุกๆวันค่ะ ก็เป็นการพัฒนาความรู้นะคะ เพิ่มศักยภาพ ให้มีความทันสมัยในการพัฒนากำลังคนนั่นเอง แล้วก็เป็นการตอบโจทย์ความต้องการของสถานประกอบการในกระบวนการผลิต Cutting Tool ค่ะ ซึ่งผู้เข้าอบรมนะคะ ก็จะได้รับเนื้อหาแล้วก็ความรู้ในรูปแบบของการบรรยาย แล้วก็ฝึกปฏิบัติด้วยค่ะ ปีเครื่องจักรนะคะ คุณลักษณะส่วนประกอบการทำงานของเครื่องจักร รูปแบบของหินเจีย แล้วก็การใช้ประเภทหิน การวัดพารามิเตอร์ของหินเจีย การประกอบหินเจียเข้ากับอะแดปเตอร์ การเซตเครื่องจักรให้พร้อมใช้งานการนำหินเจียที่ประกอบมาติดตั้งในเครื่องจักร แล้วก็ยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะเลยค่ะ ซึ่งการจัดอบรมนะคะจะมีขึ้นถึง สาม วันด้วยกันนะคะ ก็คือระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง มกราคม ที่ห้องปฏิบัติการกลางชั้นหนึ่ง อาคารอเนกประสงค์คณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนคร ที่ศูนย์พระนครเหนือค่ะ หากว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากจะเสริมเติมเพิ่มเติมความรู้ หรือว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษานะคะที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียด หรือเข้าไปกรอกลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการได้แบบฟรีๆเลยนะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะของคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ หรือจะเข้าไปที่สถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ของราชมงคลพระนครก็ได้นะคะ ก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียนเพื่อที่จะรับสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรงเลยก็ได้นะคะ ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สหรัฐวงศรีสะหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ได้เลยนะคะ มาดูกันต่อที่ทางด้านของข่าวสารจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ที่มีการจัดโครงการศิลปะวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะที่สองค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรินทร์บุญยโรจน์ค่ะ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะ พร้อมด้วยคณาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษา เข้าเยี่ยมชมสถานที่สำคัญเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจ ในด้านของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของไทย โดยทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้เข้าเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ชนค่ายบางระจันค่ะ โบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อย วัดพระนอนจักรีศรีวรวิหาร มิวเซียมสิงห์บุรี แล้วก็สตรีทอาร์ตด้วยนะคะ เพื่อเป็นการนำนักศึกษาของเรานะคะ ได้ไปเรียนรู้เรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมในอดีตนั่นเองค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปเลยดีกว่านะคะ มาดูข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ ที่ได้ร่วมทำบุญเทศมหาชาติ เวสสันดรชาดก โดยงานศิลปวัฒนธรรมค่ะ ฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร ได้ร่วมทำบุญเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศล แด่พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาภากรรำลึกค่ะ ที่วัดบางแวกเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับวัดบางแวกค่ะคุณผู้ฟังคะ สร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันสองร้อยแปดสิบห้า คราวหนึ่งค่ะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสด็จทางชลมาศผ่านมาทางคลองบางแวก เมื่อมาถึงหน้าวัดค่ะ เรือพระที่นั่งก็เกิดอุปสรรคไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ พระองค์ก็เลยมาชมบริเวณรอบๆวัดบางแวก แล้วก็ได้เข้าไปกราบพระประธานในพระวิหาร เห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะคะ ดำไม่สุกใสเหมือนกับองค์อื่นๆ จึงสั่งให้เททองทับอีกสองครั้ง ก็ไม่สุกใสอีกนะคะ จึงทรงขนานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธรูปหลวงพ่อเสือ และท่าเรือที่พระองค์เสด็จขึ้นนั้น ก็ได้ถูกสร้างขึ้นเป็นศาลสักการะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระองค์ท่านในการต่อมานั่นเองค่ะโดยปัจจุบันค่ะ เมื่อมาถึงวันอาภากรรำลึกนะคะ ทุกวันที่ สิบเก้า ธันวาคมของทุกปี ทางวัดบางแวกเองค่ะ ก็เลยให้มีการจัดให้มีเทศมหาชาติ เพื่อเป็นการถวายพระกุศล แด่พระองค์ท่านเป็นประจำในทุกปีนั่นเอง มาดูข่าวกันต่อที่ข่าวจากทางคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะที่มีการจัดโครงการกีฬาครุศาสตร์สัมพันธ์ครั้งที่สองค่ะ โดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะได้มีการจัดโครงการกีฬาครุศาสตร์สัมพันธ์ครั้งที่สองโดยมีดอกเตอร์วรเอกอินทขันตีค่ะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเป็นประธานเปิดงานซึ่งภายในงานนะคะก็มีผู้บริหารคณาจารย์และคณะเจ้าหน้าที่ร่วมโครงการกันอย่างพร้อมเพรียงการจัดกิจกรรมค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาทุกคนนั้นได้มีความตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายเป็นการฝึกฝนทักษะการทำงานร่วมกันของนักศึกษาในการทำกิจกรรมแล้วก็สร้างความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างคณาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่รวมถึงนักศึกษาทุกๆคนด้วยนะคะการที่ได้มาเล่นกีฬาด้วยกันนะคะก็ทำให้รู้จักในเรื่องของความสามัคคีรู้จักเรื่องของน้ำใจนักกีฬานะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็การฝึกซ้อมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องของการสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคลากรนักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะไปดูข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู นะคะระหว่างคณะบริหารธุรกิจกับโรงเรียนรัตนาธิเบศร์ค่ะ โดยคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเรียมทักไกลราชนะคะผู้ช่วยคณบดีค่ะรักษาราชการแทนคณบดีคณะบริหารธุรกิจกับอีกฝ่ายค่ะได้แก่โรงเรียนรัตนาธิเบศร์โดยดอกเตอร์พัชรีศรีสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนาธิเบศร์ค่ะได้ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการนะคะโดยพิธีดังกล่าวค่ะจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดการศึกษานะคะโดยให้สิทธิ์เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นม หก ทุกสายวิชาเลยสามารถที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่คณะบริหารธุรกิจของราชมงคลพระนครแล้วก็เปิดทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนรัตนาธิเบศร์นั่นเองค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ของราชมงคลพระนครของเราด้วยและปีนี้พิเศษนะคะน้องๆทุกคนสามารถเข้าร่วมรับสมัครได้ทุกรอบเลยนะคะโดยไม่เข้าร่วม ที แคส ค่ะเปิดรับสมัครเป็นรอบๆไปนะคะถ้าหากว่าน้องๆคนไหนผู้ปกครองท่านใดหรือว่าครูแนะแนวที่สนใจอยากจะส่งน้องๆนักเรียนนะคะเข้ามาเรียนต่อกับทางราชมงคลพระนครของเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็จะมีรายละเอียดในการรับสมัครนะคะคณะต่างๆสาขาวิชาต่างๆที่ทางเราได้มีเปิดการเรียนการสอนกันนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก่อนเลยผ่านทางเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่สนใจจริงๆนะคะ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมค่ะ ราชมงคลพระนครของเราก็เตรียมจัดงาน Open House อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ปีนี้น้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาสมัครกับเรานะคะ แน่นอนค่ะว่าสมัครในงานนี้พิเศษแน่นอน สามารถที่จะสัมภาษณ์แล้วก็รู้ผลได้เลยรวมถึงไม่เสียค่าสมัครในการสอบด้วยน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมงาน Open House ของเรานะคะ ก็เรียนเชิญเลย สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมนี้ ที่ศูนย์พาณิชยการพระนคร และพบกันนะคะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วค่ะ ครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ